สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky9TV นะครับ ต้องบอกว่าห่างหายกันไปนานสำหรับการรีวิวเกมมือถือนะครับ ผมไม่สบายแล้วก็ย้ายออฟฟิศใหม่นะครับ มาอยู่ที่ต่างจังหวัดนั่นเองนะครับ โอเค วันนี้เราอยู่ในเกม Age of Empires Mobile นะครับ เป็นเกมเปิดใหม่ เมื่อเร็วๆนี้เองนะ โอเค พอเข้าเกมมานะครับ เขาก็จะให้เรากดยอมรับอะไรต่างๆนะครับ ยอมรับทั้งหมดไปเลยนะ หลังจากนั้นครับรอโหลดสักครู่มาดูกันว่า รูปแบบเกมจะเป็นอย่างไรนะครับ เกมมีภาษาไทยด้วยนะทุกคน จะสังเกตได้ว่าเสียงผมดูแปลกๆไปเพราะว่าเพิ่งจะฟื้นไข้นั่นเองนะครับ เราขอกดข้ามไปเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นี่ฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าภาพอลังการงานสร้างมากเลยทีเดียวนะครับ โอเค เขาให้เลือก
Holy sword.
เป้าหมายนะ เดินมาแล้วก็กดต่อไป เดินเลย เราต้องลากเอา ต้องลากเอานะครับ เอาแล้วครับ เกิดอะไรขึ้น มา ต้องลากนะครับ มันต้องลากนะครับ เราแตะที่จุดมันจะไม่เดินไปนะครับ ต้องลากไปนะครับ เสียงอาจจะเบานิดนึงนะ โอ้ cutscene ก็สวยงามเหลือเกินนะครับ อาจจะมีเสียงแทรกนิดหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาละหมาป่าอย่างนั้นเลย ฟันให้ นี่ไง ธนูให้มีคนซุ่มโจมตี เอ้ย โอ้โห ลูกสมุนเรากระโดดเอาตัวรับลูกศรไว้แทนครับ กดข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ หลังจากนี้จะเป็นยังไง ดาบศักดิ์สิทธิ์และ กอบกู้จักรวรรดิ โอเค ข้ามไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ
I swear that I will not die in vain.
มา
House of Shani then.
เอาละ หลังจากนั้นเราจะมาถึงแคมป์นะครับ กดสร้างแคมป์เลย โอ้โห ภาพนี่ถือว่าใช้ได้เลยครับ นี่ครับ สร้างแคมป์เป็นที่เรียบร้อยนะ หลังจากนั้นเขาให้เดินมาตรงนี้ ฟืดมา เดินมา เกมเป็นภาษาไทยนะครับ ใครที่มีเวลาอ่านก็อ่านไปนะครับ ส่วนผมก็
Kill these
ไม่อ่านนะ
bloody barbaric
ตรงนี้เขาให้ทำการเก็บรวบรวมมานี่ด้วยนะ
These are all innocent people.
แต่ต้องมีทีมงานนะครับ ไม่เป็นไร ถ้าไม่มีแล้วก็ ทำตามเกมที่มันแนะนำไปก่อนแล้วกันนะครับ เอาละมีฝนตกลงมาด้วยฮะ แหมดูนั่นสิ ชนชั้นสูงหน่อมแนมออกเดินป่าอะไรสักอย่างนะครับอ๋อ ถูก เขาเรียกว่าถูก ดูถูกนั่นเองนะครับ บูลลี่นะฮะเอาละครับสายสีแดง ก็จะเป็นศัตรูของเรานั่นแหละดูอาการแล้วนะครับ จู่โจมด้วยการ มี ลูกทีมมาเสริมครับ กดไปที่ตัวฮีโร่ เสร็จแล้วก็ ลาก โจมตีนะครับ นี่ครับฟัน โอ้โหมี skill ด้วยนะ นี่ครับ โศกนาฏกรรมป่าไม้อะไรสักอย่างอ่านไม่ทันนะครับ และเราก็ชนะนะครับ สามารถจับตัวประกันได้1คน ยังไงเนี่ยเราต้องเอามาเป็นเฉลยหรือว่าเป็น ทาสหรือเปล่านะ ให้อภัยหรือว่ากำจัดดี โอ้โห เราเพิ่งรู้จักกัน ฉันปล่อยแกไปแล้วกันนะ
I will not reduce myself
ข้าจะไม่ลดตัวลงไปเกี่ยวข้องกับพวกเจ้าหรอกอะไรสักอย่างนะกดข้ามไปเลย เราปล่อยเขานะครับ ทั้งที่ฆ่ากันมา เยอะแล้วนะ <laughs> เสร็จแล้วเราก็จะ ได้แคมป์ใหม่หรือเปล่าดูสิ โอ้สีน้ำเงินนะครับ นี่ครับ สวยงามเลยนะ มูภาพและระบบเกมนี้สวยครับ
We are ready to train more swordsmen.
เสร็จแล้วเขาให้ทำยังไงฝึกอันนี้คือท่าทหารโอเค ฝึกทหาร2วินาทีฝึกไปเลย กดกลับ มา ฝึกทหารด้วยมือ20โอเคสักอย่าง
Here we are.
กดข้ามไปเลยโอ้โหกองกำลังเราเยอะขึ้นนะครับ นี่ครับ
To hide.
โอเคเดินต่อไป และต่อไป ฟาร์มไทเดน มันจะเป็นลักษณะยังไงนะ Open World หรือยังไง เอาละครับมีเหมือนจะมี โอ้มีสีฟ้ากับ สีเหลืองต่อสู้กันอยู่ด้วยแฮะ เอาละ เราเข้าไปแจม นี่ไง ฟันเข้าไปโอ้โห เจอ skill ดอกนี้ ตัวนั้นวิ่งหนี เรา ยึดเลยยึดเลยไปยึดดิ กดแตะหรือเปล่าอ๋อแตะคราวนี้เป็นแตะครับ เดี๋ยวลากเดี๋ยวแตะนี่คืออะไรเนี่ย ป้อมปืนทำลายป้อมปืน เฮ้ยเหมือนสีฟ้าจะเป็นพันธมิตรเราหรือเปล่า เฮ้ยสีฟ้าเป็นพันธมิตรกับสีน้ำเงินครับ เอาละครับเรามีทีมใหญ่ขึ้นมาอีกครับ แล้วก็เดินทางไปที่จุด mark ของแผนที่ เอาละนี่น่าจะเป็นแคมป์ใหญ่เลย ไม่ใช่ครับนี่มันเป็นแคมป์ของสีส้มนี่นะ กดข้ามไปก่อน ปลดล็อก skill ผู้บัญชาการเอาละโจโจม นี่ครับอา ติกฮัสโลหิต อ๋อนี่คือแม่ทัพเขาหรือเปล่า กดตรงนี้เพื่อที่จะใช้ skill นี่ครับกุหลาบเหล็ก โอ้โห มันเอาเรื่อง นี่ไงเป็นไง เฮ้ยระวัง skill เราหลบได้ไหม เฮ้ยเราหลบได้ด้วยนะจู่โจมต่อ เฮ้ยหลบ skill ได้ด้วยอ่ะ หลบ skill คู่ต่อสู้ได้ด้วยอ่ะ นี่ไงเป็นไงเราเสียกำลังพลไปไม่กี่คนเท่านั้นเองนะครับ เป็นไงล่ะ ค้างไปเลยนะ นี่ครับเก็บทรัพย์สินของมีค่าทั้งหลายเก็บเลยนะครับ ยืนยัน เปลืองแบตมากเลย ครับเดินทางต่อ ไปจุดที่ mark ในแผนที่ครับ
Battles and constructions. Just in the name of the Holy Sword.
เอาละยังไงต่อครับ
To rebuild the town
ซ่อมแซมนะครับ
our new
ศูนย์ฝึกไม่ใช่ อะไรสักอย่างอะลืมไปแล้วอ่านไม่ทันนะครับมาไวไปไวเหลือเกินนะ ถ้าเสียงเบาต้องขออภัยด้วยนะครับ การเริ่มต้นใหม่อะไรสักอย่างนะครับอ่านไม่ทันอีกแล้วนะต่อมาเขาให้ทำการ ฝึกชาวบ้านนะครับ ทำตาม quest ครับ ฝึกชาวบ้านไป ก็เริ่มฝึกเลยนะครับ แล้วก็ปิดไป โอเคต่อไปสร้างบ้านหนึ่งหลัง ไปจัดไปตามที่ตัวเกม แล้วก็เพิ่มชาวบ้านเข้าไป1คน2คน
Completion of houses
โอเค
won people's hearts.
ชาวบ้านหรือว่านี่มอบหมายชาวบ้านไปรวบรวมเบอร์รี่นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ2คนนะครับ 2 คน 3 คนเลยนะ ป้ายชาวบ้านเก็บเบอร์รี่มานะครับ ต่อมาสร้างโรงไม้หนึ่งแห่งนะครับ ก็กดสร้างป้าย เอาชาวบ้านเข้ามาในการทำงานครับ 3 คนเลยนะ เรียบร้อยนะครับ อัปเกรดศูนย์ เดี๋ยวนะ ผมขอกดรูปบ้านดูหน่อยสิ เดี๋ยว มันย่อได้ไหม ว่าเมืองเรามันไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวนะ ไอ้ที่เราเดินตะลุยมาเมื่อกี้เนี่ย มันคือตรงไหนบ้าง โอ้ เหมืองต่างๆด้วยนะ เมื่อกี้เราเดินมาจากไหนวะ โอ้ มีผู้คนล้มตาย เดี๋ยวนะครับ ผู้ภาพสวยมากเลยนะ โอ้ นี่กำแพงมาถึงนี่เลยนะ แต่ว่าอาณาจักรของเราเนี่ยน่าจะใหญ่พอสมควรเลยนะครับ หลังจากการสำรวจ จนครบนะ เนี่ยเห็นไหม โอ้โห เอาเรื่องครับ ภาพสวยมาก โอ้ มีท่าเรือด้วยนะ มีท่าเรือด้วยนะครับ โอเค เริ่มกระตุก เริ่มกระตุกนะครับ เครื่องมันร้อน อ่ะ อัปเกรด ไปเลย ฟืบเข้าให้นะครับ 6 นาทีนะครับ ในการอัปเกรดครั้งนี้นะ ประมาณนี้นะครับ โอ้โห เกมมีความน่าสนใจครับ ภาพสวยด้วยนะครับ ใครเครื่องแรงๆนะก็จัดกันไปเลยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มาแนะนำเกมเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้ามีอะไรน่าสนใจหรือว่ามีอัปเดตใหม่ๆก็จะเอามานำเสนออีกครั้งหนึ่ง ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ